มื้อนี้ก็จะพาทุกคนมาดูมะพร้าวจ้า นี่จ้ามะพร้าว มะพร้าวนะจ๊ะ มีอยู่สามต้นจ้า อันสองต้น ต้นนั้นกำลังเป็นลูกปีนี้นะจ๊ะ กำลังติดลูก แต่ว่าก็เป็นลูกบ่หลายนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่งเป็นปีแรก เป็นลูกแซงหนึ่งเป็นหน่วยเดียวนะจ๊ะ ทุกคน แต่ว่าช่อดอกอยู่ข้างบนกะมีหน่วยกะจักสิจับหน่วยส่ำใดนะจ๊ะ ว่าเป็นปีแรก ต้นนั้นปีหน้าก็คงจะเป็นหน่วยบ่จักจ้ะ เพราะว่าปลูกไล่เลี่ยกันนะจ๊ะ ก็พามาเบิ่งทางนี้ นี่เลยมะพร้าว มะพร้าวต้นนี้ก็จะเป็นลูกเยอะมากเลยนะจ๊ะ แซงหนึ่งน่ะจะเป็นหน่วยหลายอยู่จ้ะ ฝั่งทางนั้น ก็พอได้กินอยู่จ้ะ มันก็ออกช่อดอกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ มะพร้าว <coughs> อันนี้เป็นช่อดอกไปเรื่อยๆ เฮาปลูกไว้กะ เฮาพื้นที่บ่หลาย เฮาก็ปลูกไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ ถ้ามีต้นยางพาราแล้วก็ปลูกมะพร้าวจั่งซี้นะจ๊ะ พอได้กิน แต่ก่อนก็อาจจะไปขออันเพิ่นกินเนาะจ้ะ ว่าบางทีลูกอยากเฮาก็ไปขอเทื่อละหน่วยสองหน่วยเพิ่นก็ให้มาแล้วจ้ะ บางคนเพิ่นก็น้ำใจดี เพิ่นก็ให้มา เพราะว่าเฮาก็มีสิ่งแลกเปลี่ยนเพิ่นเนาะจ้ะ บางครั้งเฮามีหยังเฮาก็ให้เพิ่นจั่งซี้เนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะมะพร้าว ปลูกประมาณจักปีหนึ่ง ประมาณ 3 ปีนี่ล่ะจ้ะ ที่ติดลูก ก็จะบ่อันนี้โดนปานใดนะจ๊ะ มะพร้าวสมัยนี้เป็นลูกเร็วนะจ๊ะ มาดูมะพร้าว ก็ใส่ฝุ่นนะจ๊ะ ใส่ปุ๋ยคอกนะจ๊ะ ในเหง้าของ ในต้นของมะพร้าวนะจ๊ะ ปุ๋ยคอกใส่แบบหลายเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะ ใส่ปุ๋ยคอกเยอะเลย นี่ นี่มะพร้าว มะพร้าว มะพร้าว นี่ เอ้ย แซงนี่ นี่ หน่วยดกแฮงจ้ะ เอ้ย นี่นะจ๊ะ บางแซงก็จะบ่เป็นหน่วยนะจ๊ะ ถ้าแซงใดที่สมบูรณ์ก็จะหน่วยเยอะจั่งซี้เนาะจ้ะ ลูกเยอะ ติดลูกเยอะ ถ้าแซงใดนี่ที่บ่สมบูรณ์ก็จะบ่ติดลูก บางแซงก็สองลูกก็จะ ปึ๊บ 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 นี่ละจ้า มะพร้าวที่สวนของเราเล็กๆ ก็จ้ะ